ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุออนไลน์ไทยเสรีเรดิโอ วิทยุเพื่อความเท่าเทียมและความมั่นคงของมวลมนุษยชาติ ช่วงต่อไปขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการ ไฟเย็นพบประชาชน
สวัสดีครับก็มาพบกับรายการไฟเย็นพบประชาชนนะครับเป็นประจำทุกค่ำคืนนะครับเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่เวลา
สวัสดีครับ
4 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับผมคุณทองไฟเย็นครับ
ผมพอดไฟเย็นครับ
แล้วก็ป๋าจอมไฟเย็นนะครับก็กำลังไปเอาเป๊ปซี่ครับไปเอาเป๊ปซี่มาแล้วคุณ
มันไปขี้อยู่ครับ
มาแล้วครับ
ลุง sanamluang นะครับ5 4บอกนะครับ ที่ฟังมาราธอนกันอยู่
ครับ
1,000 กว่าท่านนะครับแล้วก็ พี่น้องหน้า channel ของ เยมี่ Revolution Channel นะครับ
ครับ
แล้วก็ช่องไฟเย็น1,000 กว่าท่านนะครับสวัสดีครับ ไปถ่ายทอดเผยแพร่อีก ไม่รู้กี่คลิปแล้วแต่ท่านจะกรุณาจะไปเผยแพร่ต่อๆครับเชิญคุณพรครับ
ครับ ก็วันนี้ประเด็นต่อเนื่องจากรายการยัมมี่ก็คือเรื่องข้าวใช่ไหมก็เราก็จะมาคุยกันเรื่องข้าวต่อเลยนะครับ
ครับผม
ก็ ตอนนี้กระแสเรื่องข้าวก็ค่อนข้างหนักนะครับเพราะว่ามันมีข่าวออกมาล่าสุด เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาว่าราคาข้าว ต่ำสุดในรอบ10 ปีนะครับคือพาดหัวของ Post Today นะครับ
ครับผม
ก็มีคนแชร์กันว่าอ่อนเหลือ กิโลละ
5 บาทกันเลยทีเดียว
5บาท 6 บาทอะไรประมาณนั้นนะครับ
ครับผม
ก็คือตันละ 5,000
บอกว่าราคาพอๆกับมาม่า
ครับผม
ตันละ 5,000 ถึง
เลยครับ
6,000 เท่ากับโลละ5 บาท6 บาท
ใช่เขาเฉลี่ยออกมาแล้วเป็นแค่นี้เป็นกิโลแล้วเท่านี้นะครับ
ใช่ มีกระแสออกมาว่ากลุ่มชาวนาหรือคนที่ต้องการช่วยชาวนาก็เสนอไอเดียออกมาว่าเนี่ยอยากให้ชาวนาสีเองขายเองเลยแล้วก็ตั้งเป็นกลุ่ม เหมือนกับเครือข่าย
คล้ายๆสหกรณ์
ประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็ขายเองแล้วก็อาจจะไป ไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางไม่ต้องผ่านโรงสีคือสีเองเลย
ซื้อเองขายเองหน้าบ้าน
ขายเองเลย
จริงๆระบบนี้มันก็มีสมัยก่อนคือการตั้งโรงสีในชุมชนแล้วก็คือเขาชาวบ้านเนี่ยจะเอาข้าวไปสีฟรีแต่ว่าตัวเจ้าของโรงสีเนี่ยเถ้าแก่เนี่ยจะได้แกลบจะได้รำจะได้
ปลายข้าว
ได้ทุกอย่างจากการสี
ปลายข้าวได้ทุกอย่าง นั่นคือมันเป็นระบบที่โคกันแล้วก็ได้วินวินทั้งคู่แต่ว่ายุคสมัยนี้มันก็เปลี่ยน
ครับ
ไปนะแล้วก็
ตอนนี้ก็คือราคามันตกต่ำมันคือ พอตกต่ำก็มากดที่ชาวนา ให้ขายข้าวได้ถูกลงในขณะที่คนที่เป็นพวกโรงสีแล้วก็พวกพ่อค้ารายใหญ่นะครับ ที่ว่ากันว่าเป็นห้าเสือนะครับ ค้าข้าวส่งออกนะครับก็ ให้ได้กำไรเหมือนเดิมอ่ะแต่ว่า ให้เป็นลดต้นทุน ตัวชาวนาโดยตรง
ชาวนาครับผม
ครับ
เรื่อง
แล้วก็ไปกดลงสีอีกนะ ลงสีอีกนะ
ครับผมแล้วลงสีก็ไปกดชาวนาอีกต่อหนึ่ง
เพื่อ เขาใช่ลงสีก็ไปกดชาวนาอีกต่อหนึ่งคือ
ครับผมครับผม
ไอ้พวกห้าเสือนี่คือเหี้ยที่สุดนะครับคือเป็นพวกนายทุนระดับประเทศนะครับ
เรื่องนี้เป็นมายังไงเราก็จะขออัญเชิญพระสุรเสียงหน่อยครับเชิญครับ
พี่น้องประชาชนที่รักทั้งหลาย ข้าพเจ้ามีข่าวดีจะบอก มีหลายคน ได้ไว้อาลัยไว้ทุกข์ สวดมนต์สวดพร จุดธูปจุดเทียน เอาไปปักที่ข้างวัดพระแก้ว ขอให้พวกท่านที่อาลัยอาดูร เฉลิมฉลองได้แล้ว ข้าพเจ้ามีข่าวดีข่าวดีเป็นอย่างยิ่งที่จะบอกแก่พวกท่าน ข้าพเจ้าไปคุยกับโยมบาลมาแล้ว รายงานต่อโยมบาลให้พิจารณา เมื่อวันที่ 28 ตุลาคม เมื่อวานนี้เอง สมัชชาใหญ่สหประชาชาติณ นครนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดประชุมนัดพิเศษ เพื่อสดุดีและถวายพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จ ปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชคือข้าพเจ้า เวลา 10 นาฬิกา หรือประมาณ 3 ทุ่ม 21 นาฬิกาเวลาประเทศไทย มีการสดุดี ลงข่าวไปทั่วโลกชัดเจน ว่า พวกเขาทุกคน ประชุมกัน โดยมีนายปีเตอร์ทอมสันประธานสมัชชาสหประชาชาติเป็นคนฟิจิ กล่าวแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งมายังประชาชนไทยและพระราชวงศ์ทุกพระองค์ ว่าตลอดระยะเวลาการครองราชย์ของข้าพเจ้า 70 ปีนั้น จนเป็นที่รักของประชาชนทุกคน ทั้งเสื้อเหลืองเสื้อแดงสลิ่มลอดช่องสารพัด ข้าพเจ้าได้ทำโครงการพระราชดำริ ยกระดับความเป็นอยู่ของประชาชนไทย กระจายไปทุกภูมิภาคพัฒนาในทุกๆด้าน ทำให้ทั่วโลกได้รับทราบถึง พระอัจฉริยภาพ และให้การยกย่อง กำหนดให้วันที่ 5 ธันวาคมวันเกิดของข้าพเจ้าทุกปี และสมาชิกทั้งหมดก็ลุกขึ้นยืนสงบนิ่ง ถวายความอาลัยต่อกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่คือข้าพเจ้า เลขาธิการยังได้กล่าวแสดงความอาลัย ยังบอกว่า ได้เข้าเฝ้าข้าพเจ้า รู้สึกซาบซึ้งโครงการอันเนื่องจากพระราชดำริ
ขอค้านครับท่าน คือถ้าเกิด
แต่เพิ่งค้าน
ท่
ห้ามค้าน
านโครงการพระราชดำริของท่านยกระดับประชาชนทำไมตอนนี้ประชาชนยังจนอยู่แล้วชาวนาตอนนี้เดือดร้อนมาก
มันขี้เกียจอย่าค้านเถอะวะ ขออภัยท่านยมบาล
ครับ
ไอ้นี่มันทักษิณส่งมาแกล้งข้าพเจ้า
ยังไม่ได้รับเงินทักษิณสักบาท
จากนั้นพูดแทน5ภูมิภาคไม่ใช่อย่างเดียว5ภูมิภาค ข้าพเจนนายกาฮาอัมนัสเซอร์ ประธานภูมิภาคยุโรปตะวันออก พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เป็นรักของประชาชนอุทิศวรกาย สร้างคุณูปการ นายโคฟีอันนันต์ก็เคยทูลเกล้าถวายรางวัล ด้านการพัฒนามนุษย์ ยกย่องให้ข้าพเจ้าเป็นพระองค์นักพัฒนา มีชาสามารถด้านดนตรีอนามัยตรี ลาตินอเมริกาแคริบเบียน นายคริสเตียนบาโรสเบเล่ ข้าพเจ้ามีชื่อชัดเจน กล่าวถึงความดีข้าพเจ้าบำเพ็ญต่อชาวไทย บาฟี่ประธานภูมิภาคแอฟริกา กล่าวถึงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง โดยเฉพาะ กิจพอเพียงได้รับการเผยแพร่ไปทั่วโลก ภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก อัลยาส LOIB กล่าวเน้นย้ำ ถึงความประสิทธิภาพดำเนินโครงการแนวทางให้ประเทศมีตัวเลขทางเศรษฐกิจเป็นอันดับต้นๆนายปีเตอร์วิลสันประธานกลุ่มยุโรปตะวันออก กลุ่มยุโรปตะวันตก เจ้าขึ้นครองราชย์ในขณะที่ยูเอ็นตั้งไม่นานข้าพเจ้าเดินทางไปท้องถิ่นทุรกันดาร อุทิศ พระวรกายยกระดับชีวิตความอยู่ของประชาชน ข้าพเจ้ามีความปรีชาสามารถด้านดนตรีเกี่ยวอะไรวะเนี่ย แต่งเพลงได้อย่างยอดเยี่ยม ข้าพเจ้าได้ยืนยันทั้งหมดนี้ต่อท่านยมบาลแล้ว ปานแสดงความดีใจเป็นอันมาก ข้าพเจ้าขอไปขึ้นสวรรค์ ยมบาลบอกว่าตอนนี้ที่นั่งเต็ม ให้ไปออกกำลังกาย ไปว่ายน้ำ
ท่านจะไปรัฐประหารเรือมาบานไหมครับ
ยังก่อนที่ว่ายังเล่าไม่จบ
อ้าว
ให้ไปว่ายน้ำ ข้าพเจ้าก็ลงไป ถามทำไมไม่เค็มอุ่นๆจะเอาประหลอดมาวัด ยมบาลบอกวัดไม่ได้เดี๋ยวประหลอดแตก ว่ายไปว่ายมามันบอกว่า ทำไมมันแคบมันบอกก็เป็นกระทะทองแดง เพราะฉะนั้น ข้าพเจ้าถูกหลอก มาณที่นี้ ว่า ข้าพเจ้าได้ทำความดีมามาก เพราะว่ามันยังดีไม่พอ ความเลวมีเยอะกว่า จึงขอให้พวกท่าน ได้โปรดไว้รอยข้าพเจ้าต่อไปอีก โดยไม่มีกำหนด ขอขอบใจที่อุตส่าห์ช่วย
ครับ
แต่มันช่วยอะไรไม่ได้หรอก จบข่าว
ครับ
ทีนี้วันนี้ คุยเรื่องข้าวเลย
ครับ เดี๋ยวต้องเท้าความอีกหน่อยนะครับหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าห้าเสือค้าข้าวส่งออกนี่มันห้าเสือไหนนะครับก็อยากจะบอกว่าห้าเสือก็คือมันจะมีห้าบริษัทใหญ่ๆนะครับซึ่งเป็นนายทุนระดับใหญ่ คุมกลไกการค้าข้าว ตลาดส่งออกนะครับ ของตลาดส่งออก ประกอบด้วย 1. บริษัทนครหลวงค้าข้าวจำกัด 2. บริษัทโกลเด้นไลฟ์จำกัด 3. บริษัทชัยพรค้าข้าวจำกัด 4. บริษัทพงลาภจำกัดและ 5 บริษัทไทยฟ้า 2511 จำกัด ห้าเสือไม่เฉพาะเป็นกลุ่มการส่งออกลำดับต้นๆของประเทศแต่ยังเป็นกลุ่มที่มีอิทธิพลต่อการชี้นำราคาข้าวของตลาดภายในประเทศและส่งออกเป็นกลุ่มที่กว้างขวางใกล้ชิดกับภาครัฐและนักการเมืองไทยทุกยุคทุกสมัย นะครับ
มีคนอธิบายเพิ่มมาอย่างนี้ครับขออธิบายแบบง่ายๆสั้นๆเลยนะคือห้าเสือค้าข้าวเนี่ยร่วมมือกันกดราคาข้าวจากชาวนามาเป็นเวลานานกว่า50ปีรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยออกนโยบายจำนำข้าว เป็นการทำลายกำแพงการผูกขาดการกดราคาโดยห้าเสือค้าข้าวเหล่านี้ถ้าหากลองสังเกตกันดีเนี่ยจะเห็นได้ว่าช่วงที่มีนโยบายจำนำข้าวของเพื่อไทยออกมาเนี่ยราคาข้าวสารถุงแบบถุงละ5กิโลเนี่ยไม่ได้ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าห้าเสือค้าข้าวเองก็ยังสามารถมีกำไรจากการขายข้าวเดิมได้อยู่แต่กำไรส่วนหนึ่งอาจจะหายไปและถ้าคนใดคนหนึ่งขึ้นราคาโดดขึ้นมาเนี่ยก็มีโอกาสเสียส่วนแบ่งการตลาดไปพอสมควรเลยเพราะว่าราคามันมีฐานจากรัฐไง
ครับ เพราะนั้นข้าวถุงปกติก็ยังราคาเท่าเดิมแม้จะมีจำนำข้าว
โดยปกติ สินค้าเกษตรกรรมทั่วไปบนโลกก็คือกำไรส่วนใหญ่คนตกไปอยู่ที่เกษตรกรนะเพราะว่าเป็นช่วงการผลิตที่มีต้นทุนสูง บิดเบือนความจริงบิดเบือนราคาในระบบของรัฐของอะไรเนี่ยของห้าเสือค้าข้าวเนี่ยทำให้กำไรส่วนใหญ่ตกไปอยู่กับคนที่เป็นพ่อค้าคนกลางที่ขายเหล่านี้ห้าเสือค้าข้าวก็รวยอยู่5บริษัทเนี่ย แต่ชาวนากับตันละไม่เท่าไหร่นะครับก็เลยโครงการนี้มันเลยเขาเรียกว่า คือประกันการอยู่รอดของผลผลิตอะเอาง่ายๆคือไม่ต้องถูกกดราคาในระบบเดิมนะครับ แต่จริงๆแล้วก็ถ้าพูดว่าโลละ5 บาท6 บาทนี่ลองคิดสภาพดูนะว่า ถ้าขนาดอ้อยขนาดอะไรเนี่ยคือพอมาเป็นน้ำตาลมันยังโลนึงแพงกว่าข้าวตั้งเท่าไหร่หรือว่ายางพาราเนี่ยโลละ5 บาทเขา ถ้าเทียบแบบผลผลิตเป็นกิโลมันก็ถือว่าโอ้โหน่าอนาถเหมือนกันว่า เป็นของที่ราคากลายเป็นราคาถูกแต่ว่า ผลิตด้วยความยากลำบากยาวนานนะครับ
ครับก็มีมิตรสหายท่านหนึ่งที่น่าจะเป็นว่าที่นักวิชาการในอนาคตนะครับ <laughs> เป็นเพื่อนผมนะครับ พูด เขาบอกขอพูดสั้นๆแค่3ข้อนะครับเรื่องราคาข้าวของชาวนาบอกว่าไม่ใช่ปัญหาง่ายๆเรื่อง เศษ supply หรืออุปทานส่วนเกินนะครับ พูดง่ายๆคือการ blame ว่าทั้งหมดเกิดจาก ใครๆที่ปลูกข้าวจนล้นตลาดไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องรากเหง้าคือการผูกขาด ของฝ่ายผู้รับซื้อครับ ก็คือพวกโรงสีหรือเนี่ยอย่างที่บอกห้าเสือพวกนี้ครับข้อ2ดังนั้นการที่ต้องการช่วยชาวนาช่วยเหลือแบบแอดฮอก เป็นกลุ่มสีข้าว ไม่สามารถ รองรับความต้องการได้ทั้งหมดวิธีการก็คือจะต้องสร้างโรงสีทางเลือก จากการใหญ่เพียงพอที่จะไปแข่งกับ โรงสีขนาดใหญ่ที่ผูกขาดกันอยู่ตอนนี้นะครับ จากข้อ1ข้อ3คือจาก concept เรื่อง Farm Manager นะครับการช่วยเหลือบนวิสัยทัศน์ของการสงเคราะห์นั้นไม่สอดคล้องกับสภาพจริงของการทำนาในปัจจุบันอีกต่อไปควรมอง การช่วยเหลือชาวนาในกิจรูปแบบหนึ่งครับ
ผมมองว่าในอนาคตถ้าสมมุติว่า มันเป็นไปได้นะมีโรงสีของรัฐก็ดี การมีโรงสีของรัฐคืออย่างน้อยคุณ
อย่างนั้นคือรัฐมันผูกขาดปะ
ไม่ได้ผูกขาดคือโรงสีของรัฐ
ไปผูกขาดแทนเอกชนปะ
ไม่ใช่โรงสีของรัฐนี่คือประกันราคาให้มันไม่สูงไม่ต่ำไปกว่า ถูกกดต่ำไปกว่านี้คือถ้ารัฐเข้าใจระบบ
เหมือนเป็นราคากลางใช่ไหม
อย่างนี้คือผมที่ผมบอกว่าถ้ารัฐที่เข้าใจระบบกลไกนี้ว่าชาวนาถูกเอาเปรียบแล้วการตั้งโรงสีขึ้นมาเนี่ยมันคือการลดการเหลื่อมล้ำในการถูกเอาเปรียบอีกทีหนึ่งมันไม่ใช่ว่า
ก็คือให้รัฐมาช่วยอุ้มว่างั้นเหมือนกับจำนำข้าวแต่ว่าอันนี้คือเป็นโรงสีมารับซื้อเพราะปกติเปลือกใช่ไหมไม่มีโรงสี
ให้รัฐ เป็นโรงสี แต่ตัวโรงสีอาจจะรับแค่ผลผลิตที่เป็นข้าวเปลือกเป็นรำเป็นอะไรแต่ว่าตัวข้าวก็คือชาวนา จ่ายเป็นผลผลิตนอกเหนือจากข้าวไง
ครับ
สิ่งที่จ่ายไปค่าสีข้าวคือพวกแกลบพวกรำพวกอะไรพวกนี้ก็คือมันก็วินวินทั้งคู่รัฐก็สามารถนำผลผลิตไปต่อยอดได้แล้วก็มีราคาฐานให้ชาวนาไม่ถูกกด
แล้วก็ตอนนี้มี เพจทนายคู่ใจนะครับไม่รู้ว่าเป็นทนายแบบไหนนะครับเขาบอกว่าการขายข้าวสารผ่าน Facebook ที่กำลังทำกันอยู่ตอนนี้ที่ชาวนาหลายคนพยายามจะมาเพราะว่าทนการกดไม่ไหวนะครับ
ครับ
ก็บอกว่าเนี่ย การขายเองเนี่ยมันผิดกฎหมายนะถ้าเกิดไม่ได้ไป จดทะเบียน กับสพบ.ก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะมีโท
ก็คือขายข้าวเองไม่มีอย. ใช่ไหม
ษจำคุกไม่เกิน1ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับก็คือแบบอ้างอิงจากพรบขายตรงหรือการตลาดแบบตรงนะครับก็คือ มีหลายมาตราอยู่ครับก็มีโทษประมาณจำคุก1ปีปรับไม่เกิน 100,000 หรือทั้งจำทั้งปรับประมาณนี้ครับแต่ว่าปัญหาคือมันก็มีการโต้แย้งว่าการขายตรงที่ว่านั้นคือต้องเป็นบริษัทขายตรงแบบ ลูกโซ่หรือว่าเป็นขายแบบ MLM มีธุรกิจแบบนั้นนะครับไม่ใช่
ไม่ผมว่ามันเพ้อเจ้อไม่งั้น
ขายตรงแบบนี้ไม่เรียกว่าขายตรงเพราะว่าถ้าเกิดเรียกอย่างนี้เรียกว่าขายตรงพวกขายครีมหรือขายของผ่านออนไลน์แม่งก็โดนจับหมดดิ
เดี๋ยว อย่างนี้โอท็อปมันก็ทำไม่ได้โอท็อปก็ทำไม่ได้อย่างนี้ศิลปาชีพบางไทรก็ทำไม่ได้ถ้าคุณอ้างอย่างนี้ทำไม่ได้ทักอย่าง
ใช่ ถ้าอ้างอย่างนี้ก็ทำไม่ได้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยขายกันในออนไลน์เต็มไปหมดนี่ก็ขายไม่ได้ถ้าเกิดอ้างกันเป็นว่าเล่นนะแล้วก็มีการ สืบสอบมาว่าเพจทนายคู่ใจนี้เป็น ฝ่ายสลิ่มนะครับก็ว่ากันไปอาจจะมาโจมตีชาวนาอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปแต่ว่าอันนี้ก็ ถ้าเกิดจะแย้งก็คือไอ้พวกขายเราออนไลน์ข้างไหนมันก็ผิดหมดอะ <laughs> ขายเพราะนั้น
ก็ผิดไม่เอาแม้แต่เพจทนายมาหางานก็ผิด
ก็มีคนบอกว่าเนี่ยทนายแม่งมั่วอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปครับก็แล้วแต่จะให้น้ำหนักกันว่าจะเชื่อยังไงนะครับก็อยากให้คุณลุง
ถ้าอย่างนั้นนะ
sanamluang พูดถึงประเด็นนี้ครับว่าตกลงยังไงครับด้วยวิธีการไหนครับเรื่องเกี่ยวกับการขายข้าวการกดขี่ชาวนาแล้วชาวนาไปขายเองดีไหมหรือยังไง
ไอ้ที่พูดมาทั้งหมดมันก็คือการแก้ปัญหาที่ไม่ตรงประเด็น
ครับ
ผมถามคุณว่าทำไมไอ้ห้าเสือที่คุณว่าอยู่มา50 ปี การที่9แล้วปล่อยมันอยู่ไว้ทำไม ทำทุกอย่างที่ตะกี้คุณขัดคอบอกว่ายกระดับความเป็นอยู่ใช่ไหม
ครับ
ถึงไม่รับรู้เรื่องความลำบากของประชาชน ไอ้รัฐบาลที่พยายามจะช่วยนะ ตอนนี้กำลังจะติดคุกเนี่ย แล้วโดนสารพัดเดี๋ยวนี้โดนไปถึงคดีอะไรวะ ไอ้พรบเมาเขตของพวกคุณเนี่ยจะโดนนะใช่ไหมพ
ครับ
รบนิรโทษ แม่งลากมา50-60 คน เอาภัยของคุณอะไรวะยงยุทธวิชัยดิษฐ์ฮะ ทองนู้นก่อนจะไปเป็นทักษิณอีก2544เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องที่เป็นอยู่นะมันมีคนแก้ไปแล้วอย่างคุณจอมไฟเย็นพูดเนี่ย แล้วตรงนี้นะมันเป็นเรื่องที่ทุกๆประเทศเขาทำกันอยู่นะ ถ้าคุณว่ายิ่งลักษณ์มีความผิดรัฐบาลญี่ปุ่นมันโคตรผิดเลยจริงไหม ช่วยชาวนาชิบหายเลย
ยังไง
ข้าวญี่ปุ่นนี่ชาวนาปลูกแพงมากเลยนะครับ รัฐบาลเขาหนุนเนี่ย เซ่อซ่าขายแข่งเขาไม่ให้แข่งครับ เขาเอาใจชาวนาญี่ปุ่นซึ่งมีไม่เยอะนะครับญี่ปุ่นเจริญใช่ไหมขนาดชาวนาญี่ปุ่นไม่เยอะเขายังช่วยเลย
คุณภาพเขาดีกว่าหรือเปล่า
มาตรการทุกอย่างจะดีกว่าไม่ดีกว่าไม่รู้แต่เขาช่วยเขาอุ้ม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ มันต้องถามว่าห้าเสือมันร้ายใช่ไหมแต่สามสิงห์ร้ายกว่า สามสิงห์คือระบอบกษัตริย์ทหารกับศาลครับ
วาย
ซึ่งมันหนุนในพวกนี้อยู่ มันมีผลประโยชน์ร่วมกันมันอยู่ได้ห้าเสือเนี่ย รัฐบาลที่มาจากประชาชนนะ ก็เอาพวกนี้อยู่ครับ ขายโดยตรงเวลาเขียนเช็คธกส.นี่เข้าถึงชาวนาโดยตรงเอาข้าวมาแลกเรียกว่าจำนำ อันนี้ แพงกว่าตันละ 15,000 คุณก็เอาไปขายครับถ้ามัน 20,000 ถ้าไม่ได้รัฐบาลดูแลเองครับจัดการเอง ตามหลักเนี่ยนะ ข้าวมันมาอยู่ในมือรัฐ โดยฝากไว้ที่โรงสีนะ คุณเข้าใจว่าโรงสีนี่ไม่ได้ประโยชน์อะไรเท่าไหร่นะ ฝากเฉยๆนะ ซื้อแต่พูดว่าจำนำ แล้วก็มีข้าวในมือข้าวทั้งหมดอยู่ในมือรัฐอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นรัฐบาลมีอำนาจต่อรองครับอันนี้คือวิธีการที่เขาเพิ่งเริ่มต้น เสร็จแล้วยังไง ตอนนี้ก็ไปยึดอำนาจ ไล่รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งรัฐบาลที่เอาใจประชาชน รัฐบาลที่ปล้นประชาชนครับ ปัญหาข้าวใช่ไหมมึงก็อย่าปลูกสิ จ้างไม่ให้ปลูกข้าว ให้ไปทำอย่างอื่นไม่แก้ปัญหาแบบนี้ เพราะฉะนั้น มึงจะห้าเสือหรือร้อยเสือก็แล้วแต่นะ ถ้ารัฐมีนโยบายชัดเจนถ้ามีกลไกอำนาจรัฐจริงๆแล้วมันบอกได้สั่งได้ทุกเรื่องครับ มันกำหนดกฎเกณฑ์ได้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณไปแก้ปัญหาโดยการตั้งโรงสีย่อยนะมันก็ไปเข้าทางไว้นะ คือเบนเป้าอะไปที่อื่น ปัญหาราคาข้าวมันคือปัญหาทางการเมืองครับ
ไฟเย็นพบประชาชน
ผ่านมาแล้วหลายสิบปีบ่เห็นมีแนวเจริญเศรษฐกิจกาซ้ำเติมทุกข์ยากเกินเฮาคนจนทุกข์ ยากเกินเฮาคนจน ประชาชน ต้องพอเพียงอย่าส่งเสียงคำคัดค้าน112กาคือการสร้างตำนานให้วีรชนสร้างตำนานให้วีรชน